สวัสดีครับคุณผู้ฟังเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของแรงงานต่างด้าวซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวของบริษัทเราไหมและเราต้องเข้าไปรับผิดชอบหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปพิจารณาพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับเรื่องของเรื่องก็คือผมไปเจอข่าวนี้มานะครับเรื่องที่เขาบอกว่าเปิดโปงเรื่องฉาวโฉ่วงการแฟชั่นหรูพบหลักฐานว่า Dior กับ Armani เนี่ยใช้แรงงานผิดกฎหมายในการผลิตสินค้า ซึ่งจั่วหัวมาซะแรงแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอแล้วเราจะไม่สนับสนุนบริษัทเหล่านี้ล่ะแต่พอไปอ่านเนื้อข่าวเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่เหรอเพราะว่าแรงงานต่างด้าวที่ว่าเนี่ยมันเป็นของบริษัทเขาหรือเปล่าหรือของบริษัทใครแล้วเราต้องรับผิดชอบไหมอ่ะก่อนจะลงไปเนื้อข่าวลึกๆเนี่ยผมจะให้ทุกคนเนี่ยติ๊ต่างว่าตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะครับสมมติว่าพวกคุณประกอบกิจการกิจการนึงนี่แหละนะครับแล้วถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะถือว่า make sense ไหม เป็นธรรมต่อเขาหรือเปล่านะก็คือถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมคุณต้องการจะเปิดบริษัทบริษัทหนึ่งขึ้นมาเป็นบริษัทคอควายจำกัดก็ได้นะ คอควายนี่คือคุณนะบริษัทของคุณนะครับคุณอาจจะผลิตสินค้าสักอย่างหนึ่งก็คือแก้วเก็บความเย็นก็ได้อะนะครับแต่ว่าคุณไม่อยากที่จะผลิตเองใช่ไหมเพราะว่าทุกวันนี้การทำกิจการใดกิจการหนึ่งมันอาจจะไม่ต้องผลิตเองก็ได้คุณอาจจะมีพนักงานฝ่ายบัญชีใช่ไหม บัญชีมีกฎหมาย มีการตลาด แล้วคุณไม่ได้ผลิตสินค้าเองแค่ต้องการ product บางอย่างมาเพื่อจะทำการตลาดแล้วก็ขายแค่นั้นใช่ไหมก็อาจจะมีลูกจ้างของตัวเองแต่ไอ้ภาคการผลิตเนี่ยคุณไม่ได้ผลิตเองคุณไปจ้างเขาผลิตใช่ไหม คุณก็ไปดูว่ามีบริษัทไหนเนี่ยที่สามารถผลิตให้คุณได้บ้างใช่ไหมคุณก็ไปดูเลยบริษัท A บริษัท B บริษัท C นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงบริษัท Z นะครับว่าเฮ้ยบริษัทไหนเนี่ยผลิตได้ตรงตามสเปคที่เราต้องการคุณก็เลือกบริษัทนั้นใช่ไหมบริษัท A อาจจะผลิตได้ตามจำนวนที่ต้องการคือคุณต้องการ100ใบต่อเดือนอ้าวผลิตได้เฮ้ยแต่ว่าไม่ได้มาตรฐานคุณก็ไม่เลือกถูกไหมบริษัท B เนี่ยอาจจะผลิตได้มาตรฐานแต่ปริมาณไม่ได้ไงได้แค่70ใบต่อเดือนคุณต้องการ100คุณก็ไม่เลือกใช่ไหม แล้วคุณก็เลือกไปเรื่อยๆคุณก็ไม่เอาสมมติว่าบริษัท Z เนี่ยตอบโจทย์คุณที่สุดคุณสามารถที่จะผลิตให้เราได้100ใบแล้วคุณภาพก็ได้ด้วยแถมราคาถูกอ่ะคุณก็เลือกบริษัท Z ใช่ไหมในการที่จะผลิตให้คุณ ทีนี้เนี่ย บริษัท Z ที่คุณเลือกเนี่ยก็ไปจ้างใครบ้างเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าเราเพียงแค่จ้างเขาผลิตซึ่งเขาจะไปจ้างลูกจ้างของเขาเขาก็ต้องดูแลลูกจ้างของเขาถูกไหม ซึ่งบริษัท Z เนี่ยก็ไปจ้างนายอาลีครับ นายอาลีนะซึ่งนายอาลีเนี่ยเป็นแรงงานผิดกฎหมายแล้วเป็นแรงงานผิดกฎหมายก็เลยโดนใช้งานมากกว่าปกติคือจากทำงาน8ชั่วโมง5วันต่อสัปดาห์ก็กลายเป็นทำงาน12หรือ14ชั่วโมงต่อวันแล้วก็6วันต่อสัปดาห์ซึ่งมันหนักไหมมันก็หนัก ฉะนั้นอาลีควรไปฟ้องใครครับอาลีก็ควรจะไปฟ้องบริษัทใช่ไหมไปเรียกร้องกับบริษัทว่าเฮ้ยใช้งานคุณหนักเกินไปแต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นครับนายอาลีเนี่ยไม่เรียกร้องกับบริษัทแต่ดันมาเรียกร้องกับบริษัทของคุณแทนที่จะไปเรียกร้องกับบริษัท Z ที่เป็นนายจ้างของตัวเองไม่ครับก็มาเรียกร้องกับบริษัทคอควายซึ่งเป็นบริษัทของคุณแล้วคุณก็เลยงงว่าเฮ้ย ในเมื่อเป็นลูกจ้างของบริษัทนั้นแล้วเราจะต้องไปรับผิดชอบอะไรล่ะถูกไหมครับ ทีนี้ในฝั่งของรัฐบาลเขามองว่ายังไงบ้างครับก็มีการไปฟ้องศาลนะถ้าเขาไปฟ้องศาล ศาลก็บอกว่า ก็ถูกของนายอาลีนะ ในเมื่อคุณเนี่ยสั่งออเดอร์เยอะทำให้บริษัท Z ต้องไปใช้ลูกจ้างผิดกฎหมายเพื่อที่ได้ทำตามออเดอร์ของคุณได้ตามสเปคที่คุณต้องการเราก็จะ มันใช่เหรออ้าวศาลก็มาบีบคุณอีกบอกว่าเอ้ยคุณเนี่ยอย่าไปสนับสนุนนะถ้าบริษัท Z เนี่ยจ้างนายอาลีแบบไม่ถูกกฎหมายใช้แรงงานมากเกินไปคุณต้องไปใช้บริษัทอื่น มันใช่เหรอใช่ไหมครับ และนี่มันก็เป็นที่มาของเนื้อข่าวนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่เนื้อข่าวเนาะเนื้อข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่า นายอาลีเนี่ย ก็คือมีตัวตนจริงๆนะก็คือ มันเกิดจากปี 2023 ครับปีก่อนเนี่ยมีแรงงานข้ามชาติกลุ่มเล็กๆเนี่ยนะครับได้ไปประท้วงบริษัท Richemont ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของมงบลองมงบลองก็เป็นบริษัทผลิตสินค้าหรูเหมือนกันใช่ไหมครับก็ไปประท้วงอยู่บริเวณใกล้ๆกับที่ประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัท Richemont ว่าเฮ้ย บริษัทมงบลองเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทลูกของคุณเนี่ยนะครับได้ยกเลิกสัญญากับบริษัท Z Production ซึ่งเป็นนายจ้างของเราเราก็ตัดกลับมาดูภาพนี้นะครับภาพนี้เป็นเนื้อข่าวจริงๆนะครับก็คือนายอาลีเนี่ยเป็นลูกจ้างของบริษัท Z Production ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยบริษัทคอควายนี่ก็คือบริษัทมงบลองนั่นแหละใช่ไหมครับมงบลองเนี่ยก็คือมาจ้างบริษัท Z Production ในการที่จะ ผลิตสินค้า แล้วบริษัท Z Production ก็ไปใช้นายอาลีใช้งานหนักอาลีก็มาฟ้องมาประท้วงคุณบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคุณสั่งออเดอร์เยอะนะ บริษัท Z Production ก็เลยมาใช้งานเราหนักก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นสู่ศาลครับแล้วศาลก็เลยพิจารณาแล้วก็รับเรื่องนี้ไว้ด้วยนะแล้วก็สืบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับแล้วก็ไปสืบสวนแบรนด์อื่นๆด้วยไม่ใช่เฉพาะมงบลองอย่างเดียวนะครับก็เลยเป็นที่มาของการสืบสวนแบรนด์หรูๆของอิตาลีในหลายๆแบรนด์ ซึ่งในเครือ LVMH ก็โดนไปด้วยนะครับ LVMH ซึ่ง LVMH ก็คือบริษัทแม่ของ Dior แล้วก็บริษัทอื่นๆที่เป็นแบรนด์หรูของอิตาลีก็โดนไปด้วยนะครับศาลก็พิจารณาบอกว่ามันก็จริงของนายอาลีนะในการที่คุณเนี่ยไปสั่งออเดอร์เยอะๆแล้วเขาก็เลยไปใช้งานลูกจ้างเขาหนัก ก็เลยกลายเป็นแบบนั้นไปแล้วคุณคิดว่ามัน make sense ไหมในเมื่อเขาไม่ใช่พนักงานของบริษัทเราแล้วทำไมเราจะต้องไปรับผิดชอบใช่ไหม รัฐบาลเขาก็อาจจะมองว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรา ในมุมหนึ่งเขาก็อาจจะไปบีบบริษัท Z Production ด้วยแหละนะครับซึ่งเป็นนายจ้างของนายอาลีโดยตรงว่าเอ้ยอย่าไปใช้งานเขาหนักนะก็เอากฎหมายเกี่ยวกับแรงงานไปควบคุมแต่ว่าถ้าเกิดควบคุมเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลดีเท่ากับการเขาเรียกว่าอะไรบทลงโทษทางเศรษฐกิจอะไรประมาณนี้ก็คือ เหมือนกับเป็นการยืมมือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยในการไปบีบอีกทางหนึ่งด้วยนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเนี่ยคุณก็ห้ามใช้บริษัทเขาสิคุณต้องไปใช้บริการบริษัทอื่นคุณต้องทำอย่างนี้เพราะว่าคุณเป็นบริษัทใหญ่คุณจะเอาเปรียบสังคมไม่ได้คุณจะต้องมีส่วนช่วยในการทำให้สังคมดีขึ้น ซึ่งมันก็กลายเป็นแบบนั้นไปมันอาจจะดูไม่ make sense นะครับแต่ในประเทศฝั่งยุโรปหรือว่าอเมริกาเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแบรนด์หรูของอิตาลีเท่านั้นที่โดนนะครับจริงๆแล้วมีบริษัทใหญ่ๆระดับโลกนี่เคยโดนกันมาแล้วทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Microsoft ใช่ไหมที่เขาโดนบอกว่าผูกขาดในช่วงหนึ่งแล้วเขาก็ผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้นะครับแล้วก็ Apple ก็เคยโดนเหมือนกันนะครับในเรื่องนี้ซึ่งถ้าเกิดเป็นบริษัท Apple เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเขาก็โดนกดดันหนักเหมือนกันนะครับมีช่วงหนึ่งที่รัฐบาลเนี่ยก็ได้เข้าไปสืบสวนสอบสวนแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆนะ Apple เนี่ยจะต้องมีส่วนเข้าไปดูแลลูกจ้างแม้จะไม่ใช่ลูกจ้างบริษัทของตัวเองแม้จะเป็นลูกจ้างในบริษัท ที่เป็นซัพพลายเออร์ของตัวเองก็ต้องเข้าไปดูแล ซึ่งถึงขนาดว่าตาทิมคุกเนี่ยซึ่งเป็น CEO ปัจจุบันนี้ด้วยนะครับช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าไปดูแลถึงขนาดที่ว่าเอ้ยบริษัทไหนเนี่ยที่รับจ้างผลิตชิ้นส่วนให้แก่ Apple เนี่ยต้องเข้าไปดูนะครับว่าแรงงานเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีไหมมีที่อยู่ที่คับแคบเกินไปหรือเปล่าถ้าคับแคบเกินไปก็ต้องไปขยายให้เขานะครับสวัสดิการอะไรต่างๆดีไหมเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลถ้าเกิดการรักษาพยาบาลเนี่ยมีสวัสดิการที่ไม่ดีก็ต้องเข้าไปตั้งศูนย์บริการเกี่ยวกับสุขภาพตรวจสุขภาพเบื้องต้นอะไรประมาณนี้นะครับต้องเข้าไปดูแลด้วยนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นคนท้องเนี่ยได้รับการหยุดการลาที่ตรงไปตามกฎหมายไหมถ้าไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยก็ต้องไปบอกบริษัทที่เราไปจ้างเขาผลิตเนี่ยบริษัทที่เป็นซัพพลายเออร์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยเราจะไม่จ้างคุณแล้วนะถ้าคุณยังกดขี่แรงงานอย่างนี้อีกต่อไป มันก็แปลกนะครับซึ่งทางฝั่งยุโรปกับฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเมื่อคุณเป็นบริษัทที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องมีส่วนช่วยในการดูแลบริษัท เล็กๆด้วยนะครับรวมไปถึงลูกจ้างของบริษัทเขาด้วยนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยมีอำนาจเหนือตลาดไงในการที่จะไปกำหนดสิ่งเหล่านั้นได้ใช่ไหมบริษัทเล็กๆเหล่านั้นเนี่ยเขากลัวที่คุณจะไม่จ้างเขาผลิตเขาก็โอเคเดี๋ยวฉันดูแลพนักงานบริษัทฉันให้ดีขึ้นก็ได้ในการที่คุณจะได้ไม่ยกเลิกออเดอร์อะไรประมาณนี้แต่ถ้าความเป็นจริงแล้วมันสามารถทำแบบนั้นได้ไหม มันก็ทำได้ยากครับเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเขาออกมาบอกว่าการที่จะทำอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเห็นใจบริษัทใหญ่ๆด้วยนะเพราะไม่ใช่ว่ามันจะทำแบบนี้ได้ง่ายๆเพราะรวมๆแล้วเนี่ยไอ้บริษัทหรูของอิตาลีที่ผลิตแบรนด์หรูต่างๆกระเป๋าอะไรเงี้ย เขาเนี่ยมีบริษัทซัพพลายเออร์อย่างที่ Z Production เป็นเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีบริษัท Z Production บริษัทเดียวเข้าใจไหมเขามีบริษัทแบบ Z Production เนี่ยถึง 7,000 บริษัท กว่าที่จะส่งสินค้าทุกอย่างเนี่ยมาขายที่บริษัทได้อะซัพพลายเออร์เขามี 7,000 รายครับแล้วเขาต้องเข้าไปดูทั้งหมดเลยไหม 7,000 บริษัทเนี้ยมันไหวไหมถูกต้องไหมครับมันก็อาจจะไม่ไหว และที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าไอ้ 7,000 บริษัทที่ว่าเนี่ยนะครับก็ แต่ละคนเนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยก็เหมือนกับมีบริษัทซัพพลายเออร์ของตัวเองอีกอย่างน้อย1ต่อ1บริษัทนึกออกไหมในการที่จะเอาสินค้าเข้ามาแล้วก็ประกอบเพื่อส่งให้กับบริษัทแม่ที่มาจ้างเราผลิตอีก 7,000 บริษัท โอ้ my god 7,000 บวก 7,000 รวมเป็น 14,000 บริษัทผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายนะถ้าคุณจะให้บริษัท ใหญ่ๆเนี่ยเขาเข้าไปดูแลทุกบริษัท เพราะเขาต้องเข้าไปดูแลทั้ง 14,000 บริษัทเลยไหมซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ เขาเลยบอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้ด้วยนะ ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่มาคุยกันว่ามันเป็นธรรมกับบริษัทใหญ่ๆไหมโอเคเขาอาจจะเป็นนายทุนใหญ่ที่มีการโอเคคุณอาจจะมองว่าเขาหาผลประโยชน์เยอะจากการที่เขาได้รายได้แล้วก็กำไรเยอะจากประเทศชาติใช่ไหมคุณก็ควรจะมีส่วนช่วยประเทศชาติบ้างแต่เราก็ต้องถามด้วยว่า จะให้เขาเข้าไปดูแลทั้งหมดแบบเนี้ยแล้วเขาจะไปจ้างบริษัทอื่นผลิตตั้งแต่ทีแรกทำไมเพราะเขาต้องการที่จะลดต้นทุนไงแล้วถ้าเกิดเขาไม่สามารถที่จะลดต้นทุนได้โดยการไปจ้างบริษัทอื่นเพราะสุดท้ายก็ต้องไปดูแลพนักงานเขาอยู่ดีแล้วเขาจะไปจ้างทำไมถูกไหมก็ต้องมาดูแลเองมันก็ไม่ต่างกันเพราะการที่เขาไปจ้างบริษัทอื่นให้ผลิตให้เนี่ยมันก็เพื่อการที่เขาจะลดต้นทุนทำอย่างนี้มันก็เป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับเขาซึ่งมันก็ไม่แฟร์เพราะการทำธุรกิจเนี่ยคุณก็ต้องหาต้นทุนที่ถูกที่สุดเพื่อที่จะได้ขายได้กำไรมากที่สุดใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งก็ต้องถามว่าเฮ้ยในระหว่างที่เขาเป็นบริษัทเล็กๆเนี่ยถามว่ารัฐบาลเคยช่วยเหลืออะไรเขาบ้างไหมนะครับเคยออกมาตรการอะไรที่ช่วยเหลือบริษัทเหล่านี้ไหมตอนเขาเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยคุณมีเงินสนับสนุนไหมคุณมีส่วนช่วยในเรื่องของภาษีกับบริษัทเหล่านี้ไหมนะครับคุณมีส่วนช่วยเขามากแค่ไหนตอนที่เขายังเป็นบริษัทเล็กๆใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นบริษัทเล็กๆเนี่ยอย่าง Microsoft หรือว่า Apple ที่เพิ่งก่อตั้งเนี่ยถามว่าเวลาเจ๊งอ่ะรัฐบาลมาร่วมลงทุนด้วยไหมครับไม่ครับเวลาที่เขาเจ๊งเขาก็รับความเสี่ยงเต็มๆถูกไหมแต่เวลาวันหนึ่งที่เขายิ่งใหญ่ขึ้นมาแล้วคุณก็จะมาบอกเขาว่าผูกขาดนะคุณก็จะมาบอกเขาว่าเอาเปรียบแรงงานนะทั้งๆที่แรงงานจริงๆก็ไม่ใช่แรงงานของบริษัทเขาด้วยซ้ำเนี่ยอันนี้มันเป็นธรรมไหมนะครับแต่ว่าโอเคถ้าที่ผ่านมาเนี่ยตอนคุณเป็นบริษัทเล็กๆนะรัฐบาลเคยช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะเคยให้เงินอุดหนุนเคยช่วยเหลือทางด้านสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีฉะนั้นในเวลาที่คุณเป็นบริษัทที่เติบโตใหญ่โตระดับโลกเนี่ยคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นคุณมีกำไรเพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะรัฐบาลช่วยนะฉะนั้นเนี่ยในเวลาที่คุณเป็นบริษัทใหญ่แล้วเนี่ยรัฐบาลขอได้ไหมในการที่คุณจะทำให้สังคมเรามันดีขึ้นดูแลแรงงานของเราหน่อยได้ไหม แม้จะไม่ใช่บริษัทคุณก็ตามนะครับถือว่าเป็นการต่างตอบแทนกันอันนี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลแต่มันก็ต้องตีกรอบด้วยนะครับว่าเท่าไหนถึงจะพอดีเพราะถ้าเกิดเรียกร้องจากเขามากเกินไปเนี่ยก็กลายเป็นว่า แล้วเขาจะเอากำไรมาจากตรงไหนเพราะเขาก็ทำธุรกิจใช่ไหมเขาไม่ได้ทำการกุศลฉะนั้นเขาก็ต้องการรายได้ที่มากขึ้นต้องการกำไรที่มากขึ้นอยู่แล้วเป็นธรรมดาการทำแบบนี้ก็ทำให้รายได้กับกำไรของเขาเนี่ยลดลงถึงแม้ในมุมความเป็นธรรมในด้านสิทธิมนุษยชนมันอาจจะ มีเรื่องที่ต้องพิจารณากันบ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นบริษัทหนึ่งที่ต้องการที่จะได้กำไรจากการขายสินค้าใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องเป็นราวกันมาแบบนี้ครับตั้งแต่ปี 2023 แล้วนะครับแล้วทีนี้ศาลก็บอกว่าโอเคจะให้เวลานะ1ปีในการที่คุณเนี่ยจะต้องกลับไปปรับปรุงเรื่องนี้ให้ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวดีขึ้นได้แค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีว่ามันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับก็พยายามจะตีกรอบให้บริษัทเหล่านี้เข้ามามีส่วนช่วยในการที่ทำให้ภาคแรงงานเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองไม่แน่นะผมมองว่ารัฐบาลอาจจะมองว่าเอ้ยถ้าคุณไม่ดูแลแรงงานต่างด้าวเหล่านี้เลยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการที่คุณเนี่ยยืมมือข้าใช่ไหมทั้งๆที่คุณอาจจะรู้อยู่แก่ใจก็ได้ว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยเขาใช้แรงงานผิดกฎหมายเพื่อให้ต้นทุนมันต่ำแต่คุณไม่สนใจหรอกคุณแค่ต้องการต้นทุนต่ำๆเพียงอย่างเดียวโดยที่เขาจะไปใช้แรงงานยังไงคุณก็ไม่สนใจก็เป็นเหมือนการที่คุณเนี่ยไปยืมมือคนอื่นเพื่อใช้แรงงานผิดกฎหมาย นะครับเป็นการเอาเปรียบแรงงานเขาอาจจะมองอย่างนี้ก็ได้รัฐบาลอาจจะมองอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็มีบริษัทหนึ่งนะครับเขาออกมาพูดว่า เขาเนี่ยเคยเป็น บริษัทที่ผลิตสินค้าให้แก่ Dior แล้วเขาบอกว่าเขาได้เงินจาก Dior เนี่ยในการผลิตกระเป๋าเพียงแค่53ยูโรหรือประมาณ 1,900 บาทเท่านั้นเองต่อกระเป๋า1ใบนะในขณะที่ราคาขายปลีกเนี่ย Dior เอาไปขายเนี่ยต้อง 2,600 ยูโรหรือประมาณ 95,000 บาท กระเป๋าใบหนึ่งคุณขาย 95,000 แต่ต้นทุนคุณ 1,900 บาท ก็มีบริษัทหนึ่งนะครับออกมาแฉว่างั้นเถอะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มาคิดกันดูดีๆนะว่าเอ้ยเขาจ้างคุณ1,900 บาทก็จริงนะแต่คุณอาจจะแค่ผลิตกระเป๋าให้เขาคืออาจจะเย็บกระเป๋าให้เขาอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหม ในระบบ supply chain ของเขาเนี่ยกว่าจะมาถึงบริษัทคุณนะมันอาจจะมีบริษัทอื่นๆอีกมากมายก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันมีถึงกว่า 14,000 รายเลยนะครับในการที่จะกว่าที่จะมาเป็นสายการผลิตเพื่อส่งกระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยให้สู่บริษัทแม่ใช่ไหมในการเอาไปขายได้ เขาก็อาจจะจ้างคนในการดูแลวัวใช่ไหมไปเอาหนังวัวมาจากฟาร์มใช่ไหมกว่าจะเอาหนังวัวเนี่ย ในการแล่หนังวัวออกมาให้เป็นชิ้นเอาหนังวัวไปฟอกเอาหนังวัวไปฟอกเสร็จก็กว่าจะผ่านกระบวนการขนส่งอะไรเนี่ยกว่าจะมาให้คุณประกอบเนี่ยมันเยอะแยะยุบยับมากมายเลยคุณจะมาคิดแค่ว่าบริษัทคุณได้แค่ 1,900 บาทเนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหมครับและอีกอย่างนึงกว่าเขาจะสร้างแบรนด์ให้น่าเชื่อถือขนาดนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมเพราะถ้าเกิดทำได้ทุกคนเนี่ยทุกคนก็ดังกันไปหมดแล้วสิแล้วทำไมเขายังเป็นบริษัทใหญ่ได้ทำไมเขายังมีชื่อเสียงทำไมเขายังคงความ luxury ของแบรนด์ได้นั่นก็เพราะว่าเขาทำมาอย่างยาวนานแล้วนั่นเองอันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับกว่าเขาจะสร้างบริษัทให้ใหญ่ขนาดนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เราก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยกันว่ามันเหมาะสมไหมกับการที่จะต้องให้บริษัทหนึ่งเนี่ยไปดูแลลูกจ้างของอีกบริษัทหนึ่งทีนี้มาดูภาคแรงงานในประเทศไทยกันบ้างนะครับผมก็มาดูนะครับว่าแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยล่ะมีส่วนช่วยในการทำให้เศรษฐกิจบ้านเรามันหมุนเวียนไหมนะครับ มาดูนะครับว่าแรงงานต่างด้าวในประเทศเราเนี่ยมีกว่า 3.4 ล้านคนที่เป็นแรงงานกลุ่ม CLMV นะ CLMV ก็คือกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยหมายถึงคนต่างประเทศที่ไปทำงานในประเทศนั้นๆนะครับถ้าเกิดพูดถึงประเทศไทยใช่ไหมแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หมายถึงกัมพูชาเมียนมาลาวอย่างเดียวนะครับก็หมายถึงอย่างเช่นคนสหรัฐที่เข้ามาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษพิเศษในประเทศไทยเนี่ยอันนี้ก็เป็นต่างด้าวนะ ชาติไหนที่ไม่ใช่ชาติไทยเนี่ยก็คือเป็นต่างด้าวหมดนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูแค่ที่เป็นกลุ่ม CLMV ที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับก็มีชายคนหนึ่งนะครับชื่อว่าเซนป้องลำพันธ์นะครับเป็นแรงงานชาวลาวเนาะ เขาบอกว่าเขาส่งเงินกลับบ้านเนี่ยประมาณ 10,000 บาทต่อเดือนเขาทำงานในประเทศไทยเนี่ยได้ประมาณ450 บาทต่อวันก็อาจจะมีพิเศษมี OT มีอะไรอีกเล็กๆน้อยๆนะครับรวมๆแล้วเดือนนึงเนี่ยเขาจะมีรายได้ประมาณ 14,000 บาทส่งกลับบ้าน 10,000 บาทเหลือใช้ 4,000 บาทใช่ไหมเขาบอกว่าทำไมเขาถึงต้องมาทำงานในประเทศไทยเพราะว่าที่บ้านเขาเนี่ยทำเกษตรเกี่ยวกับมันสำปะหลังใช่ไหมครับปลูกมันสำปะหลังขาย แล้วคนที่ปลูกก็มีพ่อมีแม่แล้วก็น้องสาวอีก2คนรวมเป็น4คนนะครับแต่4คนทำการเกษตรเนี่ยได้เงินต่อเดือนเพียงประมาณ 8,300 บาทเท่านั้นเอง ส่วนเขาเนี่ยเข้ามาเป็นเด็กเสิร์ฟในประเทศไทยเนี่ยแค่คนเดียวนะครับได้ 14,000 บาทมากกว่าการที่เขาทำงานในประเทศลาวเนี่ย4คนอีก อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเรื่องของค่าเงินใช่ไหมครับก็เหมือนเราไปเป็นผีน้อยในบางประเทศนะครับหรือว่าไปรับจ้างเก็บสตรอเบอรี่ในประเทศอื่นๆเนี่ยค่าเงินมันก็จะสูงกว่าเราก็จะได้เงินเยอะกว่าเมื่อเทียบกับประเทศบ้านเกิดถูกไหมเราไปเก็บสตรอเบอรี่ต่างประเทศเนี่ยอาจจะ ใช้แรงงานนะครับไม่ต้องใช้ความรู้อะไรใช้แรงงานแล้วเราก็ได้เงินประมาณ 40,000 50,000 บาทต่อเดือนอะไรประมาณนี้นะครับนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนในประเทศนึงถึงไปทำงานในประเทศที่มีค่าเงินที่ดีกว่านะครับก็เพราะแบบนี้เนาะเขาก็เลยยอมมาทำงานในประเทศไทยนะครับสำหรับคุณเซนเนี่ยนะครับแล้วก็ส่งเงินกลับบ้าน 10,000 บาทใช้เองที่ประเทศไทย 4,000 บาทจริงๆแล้วแรงงานเหล่านี้นะครับที่เขาเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยเขามีส่วนช่วยทำให้ประเทศเราดีขึ้นเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็ต้องกินต้องใช้ใช่ไหมครับถึง 4,000 บาทอาจจะเป็นจำนวนเงินที่ดูเหมือนจะน้อยแต่จริงๆแล้วเมื่อมีจำนวนถึง 3.4 ล้านคนที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจเรามันหมุนเวียนเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเศรษฐกิจนอกระบบถ้าคุณไปดูแถวไซต์ก่อสร้างก็ได้คุณจะเห็นรถพุ่มพวงที่ขายรองเท้าขายของกระจุกกระจิกนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ เนี่ยรถพุ่มพวง เนี่ยแบบนี้นะครับ นี่ครับที่มีหอมมีผักมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีชามหม้อไหกระมังก็มีนะครับเนี่ย นะครับเขาก็แบกมาขายเนาะมีผักมีอะไรมาขายแบบเนี้ยเฮ้ยอันนี้ขายดีมากนะครับตามไซต์ก่อสร้างเขาก็จะไปจอดตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาซื้อกันเยอะมากเลยนะครับทำไปเล่นไปนะเนาะเศรษฐกิจเหล่านี้มันก็หมุนเวียนกันนะครับหรือว่าป้าที่ขายข้าวแกงหรือว่าขายอาหารตามสั่งใกล้ๆไซต์งานก่อสร้างเนี่ยเขาขายดีมากนะครับในช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงเย็นเนี่ยข้าวแกงถุงก็ขายดีนะเพราะว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยก่อนเขาจะกลับไปที่พักเนี่ยเขาก็ซื้อข้าวแกงถุงไปแบ่งกันกินอะไรประมาณนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนเหมือนกันนะครับแต่เรากลับมาที่ข่าวนี้นิดนึงนะครับว่า เฮ้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยนายอาลีที่เป็นต้นเรื่องของข่าวนี้เลยเนี่ยนะครับเขาเนี่ยเป็นแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายนะในข่าวเขาเขียนว่าเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายรัฐบาลก็ต้องเข้าไปดูแลอีกแหละว่า แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายกับไม่ผิดกฎหมายเนี่ยก็ต้องให้สิทธิประโยชน์ที่ต่างกันนะโอเคในมุมของแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายก็ใช่ว่าเราจะไม่ดูแลใช่ไหมครับในเรื่องของสิทธิมนุษยชนแรงงานอะไรเนี่ยนะครับกฎหมายแรงงานแม้เขาจะมาผิดกฎหมายเราก็ต้องมีเรื่องของมนุษยธรรมความเป็นคนนะครับก็ต้องดูแลเขาบ้างแต่ว่าก็ต้องดูแลน้อยกว่าคนที่มาแบบถูกกฎหมายหรือเปล่านะครับก็ต้องตัดสิทธิประโยชน์บางอย่างออกไปด้วยหรือเปล่านะครับก็ต้องตีกรอบในเรื่องนี้ด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ย มันก็จะเป็นการสนับสนุนให้คนมาอย่างผิดกฎหมายถูกไหมในเมื่อสิทธิประโยชน์เท่ากันระหว่างมาถูกกฎหมายกับผิดกฎหมาย เราเลือกมาแบบผิดกฎหมายดีกว่าไหมขั้นตอนน้อยกว่าไม่ต้องไปต่อใบอนุญาตทุก1ปีหรือ2ปีอะไรประมาณนี้มันก็จะต้องดูแลต่างกันด้วยนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนให้แรงงานที่เข้ามาทำงานเนี่ยเข้ามาอย่างถูกกฎหมายพอเข้ามาอย่างถูกกฎหมายเนี่ยเราก็สามารถที่จะควบคุมได้ไงเขาก็จะทำงานเฉพาะงานที่กำหนดไว้เท่านั้นเป็น MOU ให้ทำจะได้ไม่เป็นการแย่งงานคนในประเทศด้วย ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลกันต่อไปนะครับสำหรับรัฐบาลว่าเฮ้ยคุณก็ต้องให้สิทธิประโยชน์ที่ต่างกันด้วยนะระหว่างแรงงานที่ถูกกฎหมายกับแรงงานที่ผิดกฎหมาย และนี่ก็เป็นเหตุผลที่เรานำมาคุยกันในวันนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้แรงงานผิดกฎหมาย ที่อยู่ในข่าวนี้เนี่ยก็คือแรงงานผิดกฎหมายที่ไม่ใช่บริษัทแม่ที่เป็น Dior หรือว่า Armani เอง แต่เป็นบริษัทที่เป็นซัพพลายเออร์ของเขาที่ไปจ้างแรงงานผิดกฎหมายอีกทีหนึ่งนะครับก็นำเรื่องนี้มาให้ได้คุยกันนะครับแต่ว่ามันจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันก็จริงนะครับที่เราคุยกันไปแล้วว่ารัฐบาลก็ต้องมีส่วนช่วยในการเข้ามาดูแลเขาด้วยนะตอนที่เขายังไม่เป็นบริษัทที่เติบโตนะครับว่าคุณจะช่วยในเรื่องภาษีไหมนะครับช่วยในสิทธิประโยชน์อะไรกับบริษัทเหล่านี้บ้างไม่ใช่ว่าอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยคุณมาเรียกร้องจากเขาโดยที่ไม่เคยช่วยเหลืออะไรเขามาก่อนเลยนะครับเขาบอกว่า คนเราเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่าคุณเนี่ยจะมาจากไหนคุณจะผ่านความยากลำบากมามากมายขนาดไหนถูกไหมกว่าคุณจะสร้างบริษัทขึ้นมาได้แต่เมื่อวันหนึ่งที่คุณเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมาตั้งคำถามกับคุณทันทีว่าคุณให้อะไรกับสังคมบ้างทั้งที่ตอนเขาเป็นบริษัทเล็กๆเนี่ยไม่เคยมีใครมารับความเสี่ยงร่วมกับเขาเลยอันนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์ต่อธุรกิจยักษ์ใหญ่ในแง่มุมนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องดูแลต่อไปเนาะว่าเข้ามาสนับสนุนเขาซิในเวลาที่เขาเป็นบริษัทเล็กๆใช่ไหมเวลาที่เขาเติบโตยิ่งใหญ่ขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้ไปเรียกร้องให้เขาเนี่ยช่วยดูแลเรื่องของแรงงานได้ในรูปแบบที่เรามาคุยกันในวันนี้นะครับและวันนี้ก็ มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับแรงงานเพียงเท่านี้หวังว่าทุกๆคนจะได้แง่คิดในบางมุมที่จะสามารถถกเถียงกันได้นะครับใครที่ มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ